สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นการรีวิว Mouse Gaming ครับจาก ROG นั่นเองนั่นคือรุ่น ROG Gladius สาม Wireless AIMPOINT แล้วก็ตัว ROG KERIS นะครับนี่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเมาส์ gaming ระดับ High End แล้วก็มีฟีจงฟีเจอร์อะไรมากมายเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาเหลาทีละประเด็นกันเลยดีกว่า Gladius สามนี่ก็จะมีขนาดที่ใหญ่หน่อยส่วนตัว KERIS ก็จะมีขนาดที่เล็กหน่อยนะครับน้ำหนักก็จะแตกต่างกันแค่ประมาณ ห้า กรัมเท่านั้นซึ่งไม่มีความรู้สึกเลยทุกทั้งคู่เนี่ยจะใช้เป็น Optical Sensor ROG AIMPOINT ที่รองรับ ดี พี ไอ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนไปถึง สามหมื่นหกพัน ดี พี ไอ กันเลยทีเดียว ตัว ซี พี ไอ Speed เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิ้วต่อวินาทีครับเป็น ไอ พี เอส ด้วยนี่สิ่งที่เขาให้มาในกล่องก็จะมีตัวสาย Type A to Type C ความยาวประมาณ สอง เมตร แล้วก็มี dongle ที่เอาไว้คอยขยายสัญญาณเวลาเราต่อสายมันจะได้ทำให้สัญญาณเมาส์เนี่ยลดอาการ delay ลงไปอีก ให้สวิตช์สำรองมาแล้วก็มีตัวถอดสวิตช์มาให้ด้วยเฮ้ยเป็นเมาส์ที่น้อยแบรนด์หรือน้อยตัวมากๆ ออกแบบมาให้สามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับซึ่งตรงนี้ยืดหยุ่นมากๆนะครับและยังมีสติ๊กเกอร์ ROG มาให้และยังมีตัวเทปกิดมาให้ด้วย ซึ่งเป็นตัวตัว body ของตัวเมาส์นั่นเองถ้าเกิดคุณไม่ชอบสีเดิมก็สามารถแปะลายต่างๆ นานาได้ ดีไซน์ของตัวเมาส์เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างกระชับมือมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโค้งเว้าเอารับกับอุ้มมือได้ดี ตัว Gladius เนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับออกแบบมาสำหรับคนที่ใช้มือขวาเป็นหลักเนาะเพราะว่าทำโซ่ทรงโค้งเว้ามาเนี่ยสำหรับมือขวาเลย ส่วนตัว KERIS เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ออกแบบมาใช้ใช้ได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาจะไม่ได้โค้งเว้ารับกับมือขวามากนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง สอง มือเลย ผิวสัมผัสแตกต่างกันของตัว Gladius จะเป็นผิวสัมผัสที่เป็นผิวด้านทั้งหมดเลย ส่วนตัวของ KERIS เนี่ยปุ่มด้านบนที่เป็นสีเทาเนี่ยจะมีผิวที่ค่อนข้างสากกว่า ส่วนตัวฝาหลังตรงโลโก้ที่รองอุ้มมือเนี่ยส่วนสีขาวเนี่ยจะเป็นผิวด้านๆนวลๆก็จะให้ feeling ในการสัมผัสที่แตกต่างกัน ซึ่งอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ตัวนี้ครับยังมี ROG Speed Nova ครับเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดค่า latency ช่วยให้เมาส์เนี่ยตอบสนองเร็วขึ้น และยังช่วยประหยัดพลังงานในโหมดของ wireless ด้วย ไฟ status เนี่ยจะอยู่ข้างใต้ครับสามารถที่จะเปลี่ยนตัวโปรไฟล์ได้เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนโหมดของไฟได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวไฟ status เนี่ยจะแสดงอยู่ที่โลโก้ ROG เท่านั้นเลยของทั้ง สอง ตัวนะครับแล้วก็ mouse feet ด้านล่างเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ครับเป็น พี ที เอฟ อี Mouse Feet นะครอบคลุมการสัมผัสบน mouse pad เนี่ยทุกแบบเลยนะครับสามารถตอบสนองได้เร็วและลื่นไหลดีมาก ตัว mouse feet เนี่ยค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่ แล้วก็การสัมผัสรู้เลยว่ามันสัมผัสกับ mouse pad ได้ค่อนข้างลื่นไหลดีจริงๆ ปุ่มด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ปุ่มให้เลือกก็คือเป็นปุ่มแบบเชื่อมต่อแบบบลูทูธเชื่อมต่อแบบใช้สาย แล้วก็เชื่อมต่อแบบ wireless สองจุด องจุดศูนย์ ครับก็แน่นอนครับตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดในการเชื่อมต่อได้ครับก็จะมีทั้งหมดสามโหมดนั่นแหละเนาะทีเนี้ยมันก็จะมีตัว receiver มาให้ครับซึ่งจะซ่อนอยู่ตรงด้านล่างข้างหลังซึ่งมันค่อนข้างที่จะเก็บได้เนียนมากๆเพราะว่าตัว receiver ของเขาเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กมากถ้าเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆครับถือว่าเล็กมากซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีตรงที่ว่าเวลาคุณไปต่ออุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นโน้ตบุ๊ก computer หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆใดๆก็ตามเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเกะกะหรือออกมาให้มันแบบขัดหูขัดตาเลยซึ่งมันซ่อนได้ค่อนข้างเนียนแล้วเล็กกระทัดรัดมากๆตัวเมาส์ครับสามารถใช้งานได้ยาวนานเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าชั่วโมงทีเดียวต่อการชาร์จหนึ่งครั้งโอ้โหใช้ไปเถอะครับถ้าโดยเฉลี่ยวันหนึ่งเราใช้กี่ชั่วโมงอะเราใช้แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงหรือต่อให้เราใช้ สิบสอง ชั่วโมงในการทำงานหรือในการเล่นทั้งวันเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์อะเออประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เลยวัสดุของตัวเมาส์ของทั้งสองรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยฟีเจอร์ ROG Pouch Fit Switch นะครับที่สามารถที่จะถอดสวิตช์ได้อ่าซึ่งการถอดสวิตช์ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับเพียงแค่คุณถอดจุกยางข้างใต้ตัวเมาส์ออกนะครับมันจะมีอยู่ด้านล่างเนี่ยสองข้างนะครับเป็นจุกยางที่เอาไว้ปิดตรงหัวน็อตพอเราถอดออกสองข้างเราก็ใช้ไขควงแฉกขันน็อตออกทั้งสองข้างแล้วก็เปิดฝาด้านบนแต่เวลาเปิดฝาคุณต้องระวังอย่าไปงัดเงิดอะไรมากต้องค่อยๆเปิดดูเหลี่ยมให้มันดีๆไม่งั้นอาจจะแตกหักได้พอเราถอดฝาด้านบนออกครับเราก็จะเห็นส่วนสวิตช์ที่อยู่ด้านบนครับเราเอาตัวหนีบหรือตัวถอดสวิตช์เนี่ยหนีบแล้วดึงออกเหมือนกับคีย์บอร์ดพวก custom keyboard เลยที่สามารถ hot swap ได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์เดิมของเขาที่ติดอยู่ของ ROG สวิตช์ที่เขาแถมมาให้ที่เราสามารถเปลี่ยนใส่ได้เนี่ยจะเป็นของ Omron นะครับซึ่งตรงนี้แล้วแต่เลยเราจะเปลี่ยนใส่ก็ได้หรือไม่เปลี่ยนใส่ก็ได้พอเสร็จปุ๊บเราก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราแกะออกมาเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเสถียรภาพดีแล้วก็เวลาเกิดปัญหาปุ่มเสียกดไม่ติดอะไรต่างๆนานาเราสามารถที่จะถอดสวิตช์หรือหาสวิตช์มาเปลี่ยนใส่ได้อ่าอารมณ์เหมือน custom keyboard เลยแต่ว่าเนี่ยคล้ายๆเป็น custom Mouse นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเสียงของเมาส์แล้วก็การเล่นเกมกันดูว่าเฮ้ยมันจะ delay มากน้อยแค่ไหนอ่ะไปดูกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม ผมบอกเลยนะว่าทั้งสองตัวมันมีความสดสวยงามทั้งคู่ครับ สามารถใช้ทำงานได้ทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผม อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบเนาะ มันก็มีส่วนที่แตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับราคาต้องบอกแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัว Gladius สาม Wireless AimPoint เนี่ย ตัวเนี้ยจะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นตัว KERIS จะถูกกว่า ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันสำหรับเมาส์ ROG ทั้ง สอง รุ่นนี้ต้องบอกแบบนี้ว่ามันแทบจะหาไม่ได้เลย feeling ในการเล่นในการที่แบบเออมันค่อนข้างที่จะเข้ามือมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าเมาส์ประเภทแบบนี้เหมาะกับบุคคลที่ชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ต้องสะบัดเมาส์เร็วๆ หรือว่าเหมาะกับนักแข่ง e-sport ด้วยนะครับ ใช้เล่นเกมในการแข่งกีฬา e-sport นั่นเอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเมาส์ ROG Gladius สาม แล้วก็ KERIS นะ ถ้าใครชอบไม่ชอบหรือมีความเห็นไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้ผมและเมาส์ ROG ทั้ง สอง รุ่นนี้ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ